ใครว่าเป็นนางเอกไร้เพื่อนคบ เบลล่าราณีโชว์ให้เห็นชัดๆกับตา คนยังอยู่ด้วยทั้งวงการ ดารานอกช่อง3ยังสนิท หากย้อนกลับไปจู่ๆก็งานเข้าแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวสำหรับนางเอกสาวสุดฮอตเบลล่าราณี หลังถูกโยงว่าอาจจะเป็นดารากันซีนคนอื่นที่สาวๆแก๊งมอม้าเมาจนถูกจับผิดไปต่างๆนานา แต่ล่าสุดก็มีชาวเน็ตจับผิดประเด็นใหม่ที่โยงกับสาวเบลล่าอีกแล้ว หลังมีคนตั้งข้อสังเกตว่าหลังๆมานี้แก๊งเพื่อนดาราสาวสวยอย่างแก๊งลูกเจี๊ยบที่มีสาวเบลล่า โมมนชนก พีมรณิดา บัวนลินทิพย์ และเปรี้ยวทัศนียา เวลาไปไหนมาไหนด้วยกันไม่ค่อยมีสาวเบลล่าไปด้วย โดยเป็นการแสดงความคิดเห็นในคลิปที่มีการรวบรวมภาพของสาวๆ เวลาไปเที่ยวด้วยกัน หรือออกงานต่างๆ ก็มักขาดแค่สาวเบลล่าคนเดียวไปเกือบทุกครั้ง จนทำให้หลายคนจับผิดว่า หรือแก๊งนี้จะมีปัญหากันหรือไม่ เช่น เห็นเบลห่างๆไปแล้ว น่าจะเพราะงานเยอะมั้ง ไม่เห็นไปด้วยกันนานละ งง คิดว่าคิดคนเดียว บลออกจากแก๊งนี้แล้วจ้า แก๊งนี้แยกตัวกัน 2-3 ปีได้แล้ว เขาแยกตัวมาอยู่กับผู้จัดการตั้งนานแล้ว เพราะอะไรก็ไม่รู้ ลงรูปล่าสุดคือปี 63 น่ะ 3 ปีให้หลังมานี้ ไม่เจอกันเลย ไม่มีการกดไลค์รูปกันเลย ทั้งบัว พรีม ตอนนี้ในแก๊งมีครบทุกคนยกเว้นบลออย่างไรก็ตาม ก็มีแฟนๆและชาวเน็ตอีกด้าน แสดงความคิดเห็นว่าอาจจะเป็นเพราะว่าสาวเบลล่างานเยอะ ตารางงานไม่ว่างตรงกับสาวๆคนอื่นมากกว่า เลยไม่ได้ไปด้วยกัน เชื่อว่าไม่ได้มีปัญหากันอย่างที่หลายคนจับผิด แต่แล้วล่าสุดเบลล่าราณีก็โดนประเด็นดราม่าให้ระคายใจกันมาพักใหญ่ๆ โดยเฉพาะประเด็นถูกแซะว่าไม่มีแก๊งเพื่อนในวงการบันเทิงอย่างนางเอกรายอื่นๆเขา ซึ่งก็ไม่รู้ว่านี่คือสาเหตุหนึ่งของแคปชั่นแซ่บๆในการโปรโมทผลงานตัวเองที่กำลังจะเข้าฉายอย่างหมู่2วาไรตี้โชว์อุดมและผองเพื่อนหรือเปล่า เพราะเบลล่าโพสต์ภาพร่วมกับเพื่อนๆในวงการบันเทิง เช่นโน้ตอุดม ก้องห้วยไร่ นนทนนท์พร้อมแคปชั่นว่าหมู่2กับเพื่อนพ้องและกัลยาณมิตรของฉันไปดูกันหรือยังคะ ด้านแฟนๆแห่แสดงความคิดเห็นกันเพียบ โดยเฉพาะความเห็นที่ว่ารู้เลยว่าเบลล่ามีความสุขแค่ไหน ดูจากเพื่อนพ้องและกัลยาณมิตรแต่ละคน คือรอยยิ้มของเบลล่า และก็มีชาวโซเชียลอีกรายก็เผยเช่นกันว่า เอาตรงๆ เป็นคนหนึ่งที่ทำงานกับเบลล่ามาหลายรอบ กับทีมงาน นางน่ารักนะ ถือเป็นดาราที่ร่วมงานแล้วไม่เหนื่อยใจ ไม่เรื่องมาก รับผิดชอบงานได้ดีมาก ให้5ดาวเลย ดาราบางคนที่หลายคนอวยๆ หลังกล้องคือจิกหักทีมงานสุดอะไรสุดก็มี จากนั้นก็มีคนที่เคยทำงานด้วยเหมือนกัน ต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่ากอดค่ะ ใช่ค่ะ ทำงานกับน้องเหมือนกัน น้องน่ารัก รวมไปถึงชาวโซเชียลอีกรายแสดงความคิดเห็นว่า เคยเจอกับเพื่อนในลิฟต์สมัยเรียนมท.
น่ารัก friendly มากค่ะ